สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง Twinflame Thailand สามหกเก้า นะคะ เป็นช่องที่อ่านเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในแนวทางของการตื่นรู้ทางด้านจิตและวิญญาณ หรือด้านจิตวิญญาณนั่นแหละ ทางธรรมทางโลก ทางจักรวาลนะคะ ส่วนด้านของทางโลกคู่รักความรักความสัมพันธ์แบบใดของใครจะเข้ามาเราก็อ่านตามนั้นเลยนะคะ ช่องนี้เป็นการ guideline แนวทางสนุกสนุกไม่ไม่ไม่ได้แบบ ตีกรอบอะไรมาก แล้วก็เริ่มจากการอ่านพลังงานเรื่อยๆไปก่อนว่ามีพลังงานของใครเข้ามานะคะ แล้วก็อ่านไปว่าพลังงานแบบนั้นจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรต้องต้องทำพลังงานหรือภารกิจแนวทางใดเป็นการ guideline เท่านั้นไม่ใช่การดูเจาะลึกอะไรนะคะ เป็นการ guideline โครงสร้างเบาๆเบาๆไม่ใช่โครงสร้างจริงจังแต่เบาๆเพื่อสอดแทรกให้คุณได้เอ๊ะเอะใจนะคะ หรือเอาไปใช้ต่อปรับใช้เป็น keyword เล็กๆน้อยๆประจำวันคลิปประจำวัน และตอนนี้มีคลิป Angel Number แล้วนะคะ เป็น Angel Number สไตล์ของช่องเรานั่นแหละ ก็คืออ่านจากองค์ความรู้ตัวเลขแต่ละตัวแต่ละตัวความหมายที่จะต้องใช้เอาไปปรับไปใช้นะคะ อย่าไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นอะไรกับกับสิ่งเหล่านี้ แต่เราใช้เป็นเพียง guideline แนวทาง นะคะ เป็นองค์ความรู้ที่เราจะต้องเอาไปศึกษาต่อเองด้วยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิป Open your heart set loving boundary นะคะ เปิดหัวใจ และ set ขอบเขตนะคะ จัดขอบเขต ระบุขอบเขต สร้างขอบเขตให้กับความรักให้กับหัวใจหน่อย อ่า จะแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ปิดหัวจิตปิดหัวใจ หรืออาจจะเปิดใจมากเกินไป ไม่มีขอบเขตนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะแปลแบบไหนนะคะ โอ้ False Twin ออกมาเลยอ่ะ อืม เปิดหัวใจ set loving boundary แปลว่า boundary นี้ขอบเขตนี้ ต้องการให้คุณเซตมันขึ้นมาจริงๆ แต่ก่อนอาจจะแบบเปิดใจง่าย แล้วก็อาจจะปิดหัวใจหรืออะไรก็ตาม แต่ตอนเนี้ยเขาบอกให้คุณเปิดใจ แต่ต้องมีขอบเขต อย่าปิดหัวใจ นะคะ แต่ก่อนอาจจะเคยผิดหวังจนปิดหัวใจ แต่พอเปิดหัวใจก็ผิดหวังอีกอะ เพราะเราไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ถ้ามัน intense มาก มันเข้มข้นมาก มันลึกมาก มันเจ็บปวด แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร สถานการณ์แบบนี้ไม่ได้มีความสุข แต่ก็เหมือนมีความสุข นะคะ เป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องเรียนรู้อะไรบางอย่าง เดี๋ยวขอดูนะว่าคุณจะต้องเรียนรู้อะไร เพราะ False Twin น่ะคือ Twin Flame ที่ปลอม Twin Flame เท็จ ยังไม่จริง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้สถานการณ์เนี้ยเปิดหัวใจ นะคะ ให้คุณมีความรักดีๆได้ ให้คุณรักตัวเองให้เป็น และสร้างขอบเขตไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจ นั่นก็คือตัวคุณเอง อย่าทำร้ายจิตใจตัวของคุณเอง Integration Multidimension Healing คุณต้องเยียวยาใจตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณจะเจออะไร เปิดหัวใจไว้ แต่ไม่ใช่เปิดให้ใครเข้ามานะ แต่เปิดใจอย่าปิดกั้นหัวใจ อย่าทุกข์ใจ อย่าทำร้ายหัวใจตัวเองด้วยความสัมพันธ์อะไรปัจจุบันนี้เราไม่รู้คุณเจออะไรอยู่ แต่คุณต้องมีขอบเขตละ คุณต้องสร้างขอบเขตขึ้นมาแล้วว่า โอเค ฉันจะรักตัวเองให้เป็น ฉันจะดูแลตัวเองสร้างคุณค่า ฉันจะแบบเบิกบานจิตใจ แล้วฉันก็จะเปิดใจให้กับคนที่ฉันดึงดูดมาได้ แต่ถ้าฉันยังดึงดูดมาได้ไม่ดี แปลว่าฉันต้องแก้ไขที่ตัวเอง เปิดใจแก้ไขตัวเอง แล้วก็อย่าโทษใคร อย่าโทษคนที่เข้ามา แต่เราพัฒนาตัวเองสู้ไปนะคะ เพราะเราตื่นรู้แล้ว เราได้เจอคลิปนี้แล้ว แปลว่าตื่นรู้มาแล้วส่วนหนึ่งแหละนะคะ เพราะบางคนเจอ false twin คือยังหลับไหลอยู่ ยังไม่ตื่นรู้ก็มีนะคะ Multi-dimension healing ถ้าใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ทุกข์ใจกับคนที่เหมือนจะคนที่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สถานการณ์นี้ก็อาจจะยังไม่ใช่พลังงานของคุณ แต่อาจจะมี guideline keyword ของคุณก็ฟังสนุกสนุกไป เพราะเราต้องทำภารกิจตื่นรู้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับการ healing เหมือนกัน Harmonize คุณจะต้องทำตัวเองให้เบิกบานจิตใจ เปิดหัวใจพร้อมรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ สร้างขอบเขตชีวิต สร้างพลังงานสว่างให้จิตใจตัวเอง เปล่งประกายพลังงานสว่างความรักความเมตตาที่มีอยู่ในจิตใจเรา ที่เราเป็นคนเข้มแข็งกล้าต่อสู้จิตใจเราดีอ่ะ ประภัสสรจิตใจเราสว่างสดใส แต่เราอาจจะถูกความทุกข์ปิดมืดดำจนเราไม่รู้เนี่ย ได้เวลาที่เราจะมาค้นหาค้นเจอทำจิตใจให้สงบ รักตัวเองใส่ใจตัวเอง ปล่อยวางเรื่องความรักลงไปนะคะ แต่ว่าไม่โกรธไม่เคือง ไม่ปิดหัวใจไม่ปิดกั้น มีขอบเขตที่ดีที่ชัดเจน เติบโตทางด้านความรักความสัมพันธ์ เติบโตทางอุปสรรคที่เราเคยเจอมา รักตัวเองออกมาไหม Practice self love ได้เวลาที่เราจะฝึกฝน practice ฝึกฝนเกี่ยวกับการรักในตนเอง รักตัวตนของตัวเอง รักในตนเอง เห็นค่าในตนเอง เราจะไม่เห็นแก่ตัวเอง เราจะไม่รักแต่ตัวเองแบบเห็นแก่ตัว แต่เราจะรักในตนเอง เห็นค่าในตัวเองนะคะ เป็นแสงสว่างในตัวเอง เออ ซ่อมแซม แก้ไข healing เยียวยาแต่ตัวเองก่อน เอาให้เราเต็ม เราพร้อมก่อนนะคะ ขุด nature your inner child ออกมานะคะ inner child คือจิตวิญญาณเด็กภายในของคุณ ความสดใส ความร่าเริง ความเป็นตัวของตัวเอง ความสว่างภายใน คลีนความมืด ความไม่สว่างออกไป คลีนความทุกข์ออกไป แล้วก็เติมพลังงานจากจักรวาล พระแม่ไกอา พลังงานดีๆ energy ดีๆ การกิน การนอน รักตัวเอง ดูแลตัวเองจากภายในภายนอกนะคะ Holy Grail Code Receive the gift เตรียมรับของขวัญได้แล้ว ถ้าคุณสว่างแล้ว มีเป็นความรักในตัวเองแล้ว คุณรักตัวเองได้เป็น แล้วให้อภัยไร้เงื่อนไขต่อตัวเองและผู้อื่น และไม่ยึดติดไม่วิ่งตามความรักและปล่อยวางละ เดี๋ยวคุณจะได้ของขวัญ อาจจะเป็นความรักก็ได้ อาจจะเป็นงานก็ได้ เงินก็ได้ หรือความสุขก็ได้ หรือเป็นตัวของตัวเองมีชีวิตที่พัฒนาขึ้นก็ได้ คุณจะได้ รางวัลของขวัญจากจักรวาลนะคะ คุณแต่คุณต้องพัฒนาตัวเองก่อน surrender ต้องยอมจำนนก่อน ยอมจำนนเพื่อพัฒนาตัวเองก่อน ยอมจำนนเพื่อจะเปิดใจรักตัวเองก่อนนะคะ ยอมจำนนเพื่อที่จะสร้างขอบเขตที่ดีให้กับจิตใจจิตชีวิตและวิญญาณก่อนนะคะ ยอมจำนนว่าเราจะต้องกลับมาดูแล self love รักตัวเองอย่างไร เป็นของขวัญเป็นพลังงานสว่างให้ตัวเองอย่างไรนะ คุณต้องยอมจำนน Dark Night of the Soul เรื่องนี้ Transformation Battle Head and Heart คุณจะต้องต่อสู้กับความคิดในหัวกับเสียงในใจของพวกเนี้ยมันคือความคิดในหัวกับเสียงในใจมันคืออีโก้อัตตา ความยึดมั่นถือมั่นเราจะต้อง battle มัน สู้มัน แล้วเปลี่ยนแปลงมัน transformation มันให้เป็นพลังงานความรักที่สว่าง ไม่ใช่ความรักจากหัว แต่เป็นองค์ความรู้ภูมิปัญญา ไม่ใช่ความรักจากหัวใจจิตใจ แต่เป็นระดับจิตสำนึกในระดับจิตวิญญาณนะคะ reunion กับตัวเอง กลับคืนสู่ตัวเอง รวมรวมพล รวมหัวกับตัวเอง ร่วมมือกับตัวเอง รวมจิตรวมใจกับตัวเอง มองดูว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ ตัวเองอ่ะมีด้านมืดด้านสว่างอย่างไรหยินหยางนะคะหยินหยางเราเป็นคนที่ดีด้านไหน แต่เราก็มีด้านมืดด้านไหน เราเป็นคนที่ยังไม่น่ารักด้านไหน แต่เราก็มีข้อดีด้านไหนเนี่ย เอามาตีแผ่ตัวเองนะคะ ให้แตกกระจายหาข้อดีข้อเสียของตัวเองและพัฒนาจากเหตุการณ์นี้จากสถานการณ์นี้นะคะ สถานการณ์ False Twin จะเข้ามาทำให้คุณน่ะได้ตระหนักรู้ตื่นรู้ คุณจะต้อง acknowledge คือต้องจัดการและระบบระเบียบและ คุณจะต้องยอมรับการสะท้อนนี้ คุณจะต้องยอมรับการ intent ต่างๆ รอบนี้ แล้วคุณยอมรับน้อมรับขอบคุณที่มาเป็นบทเรียน ขอบคุณที่มันเป็นสิ่งดีๆ ทั้งด้านดีและไม่ดี ขอบคุณที่มาทำให้ฉันตื่นรู้ ขอบคุณนะคะ take responsibility ก็คือการตอบสนองโต้ตอบการกระจกสะท้อน หรือจะเป็นเขาวงกตอะไรก็ตามที่เราได้ไปวนเวียนมา นั่นแหละเราจะได้เรียนรู้ ได้กลับมา soul merger ได้กลับมาหลอมรวมกับตัวเอง reunion กับตัวเอง ได้กลับมาเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริง ทำสมาธิฝึกฝนคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติธรรมมาตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ถ้าไม่มี false twin คนนี้ฉันคงไม่ได้ตื่นรู้ ฉันคงไม่ได้รับรู้ว่าฉันจะต้องกลับมารักตัวเองอย่างไร ขอบคุณมากๆเลยนะ false twin ขอบคุณมากๆเลยไม่ว่าคุณจะยังอยู่ในชีวิตตอนนี้ฉันก็ขอบคุณ แล้วก็จะทำให้พลังงานของเราเนี่ย แยกจากกันไปด้วยพลังงานนะคะเออ แบบฉันจะยกพลังงานของฉันหนีคุณไป ฉันจะทำให้พลังงานของฉันเนี่ยคิดดีทำดีพูดดีเมตตาไร้เงื่อนไขพลังงานสว่างนะคะ เดี๋ยวก็หลุดกันไปเอง หรือถ้าจบความสัมพันธ์ไปแล้วลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเสียใจนะคะลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มีชีวิตชีวามีชีวิตที่ดีขึ้น อืม มีพลังงานของ False Twin Twin Flame Twin Flame ในอนาคตถ้าคุณมีทางด้านจิตวิญญาณคุณหลอมรวมกับเขาเลยระหว่างตื่นรู้ระหว่างที่ต้องเลิกกับ False Twin ก่อนนะคะ ถ้าใครพ้นมาแล้วก็ยินดีด้วย คุณก็เริ่มทำมาทำงานภารกิจจิตวิญญาณเนี่ย expansive growth กับพลังงานเบื้องบน Twin Flame เบื้องบน เจอ False Twin มาแล้วนี่ เลิกกันแล้วถึงจะทำนะคะ ถ้ายังไม่เลิกคุณยังมีคู่อยู่ทางโลกไง คุณก็ฝึกฝนเรียนรู้เรื่อง Twin Flame มิติบนไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเลิกมาแล้วก็ใส่เต็มไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังใน Twin Flame ว่าจะมีมาเกิดไหมหรืออะไรไหม เดี๋ยวเราดูให้ว่าคุณมีมาเกิดไหม แต่ที่แน่ๆรู้อยู่แล้วว่าทำกับมิติบนแล้วเจอ False Twin มาก่อน หรืออาจจะอยู่ใน False Twin แต่ส่วนใหญ่คนมาตื่นรู้จะออกจาก False Twin มาแล้วแหละ อาจจะคู่ล่าสุดนะคะ Compassion มาทำภารกิจความรักอะกับความรักกับตัวเอง เคลียร์ปมตัวเอง ถ้ามีทำภารกิจกับ Twin Flame ข้างบนง่ายกว่ามีมาเกิดร่วมกันเป็นมนุษย์นะคะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นมีคู่มีอะไรอีกไง เออ มันก็จะดีคนละแบบ แต่ว่าสบายกว่า Enter your vortex เห็นไหมทำคนเดียว ทำคนเดียวเลิศเลอเลิศเลอนะคะ คุณก็สามารถมีคู่ทั้งโลกได้ ความสัมพันธ์ karmic มาแก้ไขเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆที่ผ่านมานะคะ False Twin ก็มีความสัมพันธ์ของความเป็นคู่กรรมอยู่ด้วย ผสมอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเขามาสะท้อนให้เราตื่นรู้ก็ยังมีพลังงานของ Twin Flame มาอ่อนๆ อ่อนๆ เบาบาง เพราะแทบจะไม่มีเลยแหละ เพราะเป็น twin ปลอมไง เออ แต่มันมีความทรงอะ ทรง Twin Flame มาให้เราเอะเอะใจคู่ที่ใช่ไว้คู่แท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราได้ตื่นรู้ ให้เราได้เคลียร์ได้เคลียร์อดีต เคลียร์กรรมเก่าๆ มาอยู่กับความเป็นจริงนะคะคุณคือผู้ถูกเลือกจาก Soul Plan ของคุณ Soul Family ของคุณให้ลงมาเป็นผู้ทำภารกิจเนี่ยค่ะ The Chosen One Fast Track Ascension มายกระดับจิตไปมิติที่ ห้า ทำภารกิจกับ Higher Self และ Twin Flame มิติบนนะคะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ มีความต้องชดใช้กรรม สะท้อนกรรม เคลียร์กรรมกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ถ้ายังอยู่ในสถานการณ์ของ False Twin อยู่เคลียร์กันไปก่อน ให้ความรักความเมตตา แล้วก็ใช้กรรมใช้กรรมไปทางพลังงานทางจิตใจ ใช้กรรมโดยการที่เราพัฒนาตัวเองสู้ขึ้นไป ไม่ใช่ไปทุกข์ทรมานใช้กรรมนะคะ เราจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อใช้กรรม เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใช้กรรมนะคะ ก็คือการพัฒนาตัวเองไม่ให้ทำกรรมเก่าๆซ้ำๆนั่นแหละค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เปิดมาอีกใบ Twin Flame ออกมา แน่นอนทำกับข้างบนเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เนาะ มีพลังงาน Twin Flame ทำงานเดี่ยว ทำงานกับมิติข้างบน เออ ไม่มีคู่ออกมานะคะ แต่อาจจะมีคู่อยู่แล้วคู่ทางโลก หรืออะไรก็หลังจาก False Twin ไปละกัน อย่าไปผิดศีลธรรม อย่าไปบอกเลิกทิ้ง ทอดทิ้ง ด่าทอทะเลาะกันนะ ติดกรรมเรานะคะ ไม่ได้ติดกรรมเขาเนาะ จะติดกรรมเรา เราจะสร้างกรรมใหม่เพิ่ม ก็จะไม่เจอคู่แท้สักที อ่ะ เดี๋ยวเรามาปิดที่ ข้อความดีกว่า วันนี้เป็นข้อความ นะคะ กับสถานการณ์สัก สามสี่ ใบ ดูว่าสถานการณ์ของ False Twin หรือ Twin Flame มิติบน False Twin คือคู่ที่ ทำให้คุณได้ตื่นรู้ ขอบคุณเขา ขอบคุณเขา แล้วทำภารกิจกับ Higher Self ก่อน กับตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยทำภารกิจกับ Twin Flame มิติบน ต้องทำผ่าน Higher Self นะคะ ทำผ่านสมาธินะคะ เรื่องของคู่ทางจิตวิญญาณ Twin Ray Twin Flame จะต้องทำผ่านสมาธินะคะ แต่ถ้าใครมีคู่ทางกายหยาบก็ต้องทำสมาธิ ผ่านสมาธิเหมือนกันถึงคู่เรานะคะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ เรื่องนี้อย่ายึดติดกับการตลาด Twin Flame มาก Archangel ออกมานะคะ อัครทูตสวรรค์นะคะ ทำงานผ่าน Higher Self Higher Self จะนำพาคุณไปรู้จักอัครทูตสวรรค์ Archangel หรือว่า Angel เทวดา Guardian หรือจะเป็น Twin Flame มิติบน หรือจะเป็น อะไรก็ตามที่เป็นด้านพลังงานสมาธินะคะ คุณเชื่อมต่อ Higher Self ทุกอย่างจบ เพราะ Higher Self คือคุณนั่นแหละ ถ้าคุณไม่เชื่อมต่อกับตัวเอง คุณจะไป ตื่นรู้กับใคร จริงไหมคะ Protection ปกป้อง คุณถูกปกป้อง คุณมาเพื่อตระหนักรู้นะคะ Finding out coming to light คุณจะต้องตามหาแสงสว่างเพื่อที่เอา ให้ตัวเองอะสว่างก่อนนะคะ ตามหาคนที่สว่าง ตามหาคนที่มาทำภารกิจสว่าง เพื่อที่คุณจะได้ไปเรียนรู้กับเขา ไปตระหนักรู้ ไปตื่นรู้กับเขา แล้วคุณจะได้เรียนรู้ให้ตัวเองสว่าง เพราะตัวเองสว่างแล้วตัวเองก็จะไม่ต้องไปวิ่งตามหาแล้วไง นะคะ เราสว่างแล้วเราก็จะเป็นความสว่างความรักในตัวเองแบ่งปันให้คนอื่น คนที่เขาตามหาพลังงานสว่างต่อๆไป การโทรจิต การทำพลังงานกับคู่ Twin Flame มิติบนคือการโทรจิต การทำสมาธินั่นแหละค่ะ การฝันฟังเพลง การสื่อจิต ทำพลังงานจิตวิญญาณร่วมกัน นะคะ False Twin ก็ปล่อยเขาไปเขามาเป็นแค่ชื่อ False Twin เฉยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา แต่ก็ถ้ายังคบกันอยู่ก็เป็นแฟนที่ดี เป็นคนที่น่ารักไป สู้ด้วยศีลธรรม สู้ด้วยคุณงามความดีไป เดี๋ยวเขาจะพ่ายแพ้ไปเองค่ะ แต่ False Twin เขาไม่ใช่คู่เลวร้ายอะไร เนี่ยอาจจะมาติดเรื่องของกรรม เรื่องของเซ็ก เรื่องของ สิบแปด บวกกันก็ชดใช้กันไปนะ เป็นคู่ที่หลงไหลนะคะ False Twin จะเป็นคู่ที่หลงไหลได้ปลื้มภายนอกกันรูปรสกลิ่นเสียง แต่ภายในมันทุกข์ใจมันไม่ใช่ มันตะขิดตะขวงใจมันไม่ใช่กัน มันไม่ตรงกันไลฟ์สไตล์อะไรภายในความรู้สึกนึกคิดความชอบ หรือ อะไรก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่ แต่ตรงแค่ภายนอกกับรสนิยม กับเรื่อง สิบแปด บวก กับเรื่องแรงปรารถนาเนี่ย มันยังติดกรรมเรื่องของทางโลกราคะกันอยู่ เรื่อง false twin เนาะ เพราะฉะนั้นมีศีลธรรม คิดดีทำดีพูดดีปล่อยวาง ละอัตตาตัวตนอีโก้ ละเรื่องกิเลสตัณหาออกไป เดี๋ยวเขาจะหลุดไปเอง นะคะ เพราะเขายังเป็นคู่ทางโลกอยู่นะ false twin ไม่ใช่คู่ทางจิตวิญญาณนะคะ แต่แค่มันเป็นชื่อให้เราตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเฉยๆให้เรา ขับเคลื่อนไปข้างหน้า หลุดจากความเศร้าความอกหัก รู้สึกเดียวดาย รู้สึกเหงา ถ้าเรายังขาดความรักเหงาเดียวดาย อกหักเศร้า เราต้องการคนดามใจ ต้องการคนมากอดมาหอมมาจูบมา สิบแปด บวก แล้วเราก็ยังดึงดูดคู่ทางโลกมาค่ะ คู่กามราคะมาค่ะ วิ่งหนีวิ่งไล่กันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ตามหารักแท้ ไม่ใช่ก็เปลี่ยนคู่ มันจะเป็นแบบนี้วนลูปแบบคู่ทางโลก เพราะฉะนั้นตื่นรู้ให้ได้นะคะ ในคู่นี้ในความสัมพันธ์ตอนนี้ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือจากจักรวาลแก้ปม นะคะ แกะปมให้ได้ แก้ แก้ แก้ที่ตัวเอง Prison นะคะ Prison แปลว่านักโทษ ความ toxic ต่างๆ ความ toxic ทุกชนิดอะค่ะ แก้ออก ไม่ว่าจะเป็นที่เราหรือใครทำเราช่างเขา เราแก้ที่เราดีกว่า เราเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าที่จะเติบโตตื่นรู้เข้าสายภารกิจสายจิตวิญญาณของเราไปนะคะ Recalling จักรวาลเรียกหาคุณแล้วนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ Twin Flame มิติบนเรียกหาคุณแล้วนะคะ มาทำภารกิจได้แล้วนะ ลงมานานแล้วนะ มาเกิดนานแล้วนะ ต้องจดจำตัวเองให้ได้แล้วกลับคืนสู่ตัวเองให้ได้นะคะ Returning memory นะคะ Reminiscing นะคะ Recalling โดนเรียกแล้วเรียกให้ตื่นแล้วต้องตื่นแล้วนะคะ ถ้าไม่ตื่นอีกหลงอีกยาวเลยนะคะ Love นะคะ คุณต้องกล้าที่จะรัก คุณจะต้องแบบ มีความศรัทธาความเชื่อมั่นนะคะ ในความรักอะว่ามันเกิดขึ้นได้ดีขึ้นได้ ถ้าเจอไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่ตามหาแล้วนะคะ จะรักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วจะทำภารกิจเนี่ย Twin Flame มิติบนของคุณเรียกหาคุณแล้วนะคะ ไม่ใช่คู่รักที่จะต้องไปทำอะไรกับเขานะคะ เขาเป็นพลังงานของเรา นะคะ ไม่ใช่เขาไม่ใช่คู่รักเรานะคะ มิติบนน่ะ แต่ว่าเขาก็คือพลังงานเรานั่นแหละ เราแยกชั้นมาจากเขา แต่ถ้ามีมาเกิดด้วยนั่นแหละ จะเป็นคู่รักคนรักแล้วไง เพราะว่าทางโลกโลกนี้มันคือโลกแห่งคู่รักคนรักเนาะ มันก็ต้องมาในรูปแบบของคนรักคู่รัก แต่พลังงาน Twin Flame มิติบนคือพลังงานที่เขารักเราก็คือพลังงานของเราเองนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปมีเพศสัมพันธ์ ไม่ต้องไปอะไรกับเขานะคะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดก็มีด้วยนะ เคยได้ยินแต่ก่อน คิดว่ามีคู่รัก Twin Flame มิติบนก็ต้องไปรักกับเขาไปแต่งงานไปคู่กับคนมิติบน ก็เรามาจากมิติบน เรามาจาก Higher Self เราจะไปแต่งงานกับตัวเองอีกทำไมนึกออกไหมคะ แต่ว่า มีมาเกิดในมนุษย์ด้วยแปลว่าแบ่งพลังงานลงมาอีกไงเอออันนั้นอาจจะแต่งงานกันได้ถ้ามี soul plan มาร่วมกันนะคะ อันนี้ต้องเช็คดีๆ อย่าอย่าแบบ อย่าเขวนะคะ อืมเนี่ย projected เห็นไหมวาดภาพดีๆ ตั้งเป้าดีๆ อย่าเขว project อะ project คือไม่เขวแล้วนะ มีเป้าหมายแล้วนะคะ เห็นภาพที่ฉายชัดเจนแล้วนะคะ ว่าอนาคตต้องการภาพอะไร มีชีวิตอย่างไรเดินทางดำริดำรงชีวิตไปอย่างไร วันละวันเดือนปี วันคืนเดือนปีเนี่ย จะต้องมีชีวิตอย่างไร คุณต้องวางแผน projected แล้วทำผ่าน higher self กับตัวคุณนะคะและ higher self กับ twin flame ข้างบนเขาจะส่งพลังงานความรักมาให้คุณได้มีชีวิตมีความอบอุ่นมีความสุขเฉยๆ ไม่ต้องมาทำอะไรกันนะคะส่วนคุณจะมีคู่ทั้งโลกไหมนั่นแหละ เดี๋ยวคุณต้องตามหาต่อไปตามเส้นทางที่คุณ projected ขึ้นมา อ่ะมาดูข้อความ ทีนี้มาดูว่าดูซิใครจะส่งข้อความหาคุณ ถ้าคุณมี twin flame มิติบนก็คือพลังงานต้นกำเนิดของคุณนั่นแหละค่ะ เขาไม่ใช่ใครเขาก็คือคุณที่แบ่งพลังงานลงมาเป็นคุณเนาะ โอเค มาเดี๋ยวขอดู higher self จักรวาล twin flame มิติบนของคุณ หรือจิตวิญญาณภายในของคุณอะทั้งสี่จิตอะจิตใต้สำนึกไร้สำนึกเหนือสำนึก นะคะหรือจิตสำนึกของตัวคุณเองต้องการจะสื่อสารอะไรกับอัตตาตัวตนของคุณที่ฟังอยู่นี้คะ สอง I need more balance แปลว่าเขาต้องการให้คุณ อยู่ตรงกลางสมดุล ฝึกฝนเรื่องของการสมดุลมากกว่านี้ เพิ่มความสมดุลเข้าไปหน่อย สมดุลในจิตใจ สมดุลในชีวิต นะคะอาจจะทำอะไรมากน้อยเกินไปขาดเกินไปมากเกินไป ให้กลับมาสมดุลทางสายกลางให้หมดทุกกรณีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำแล้วต้องอยู่ตรงกลางทุกสุข หรืออะไรก็ตาม เวทคุณกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ หรือคุณอยากจะมีคู่อยากได้คู่แท้อยากได้ twin flame เขาให้รอต้องรอ หรือถ้าเป็นการกระทำบางสิ่งบางอย่างให้สมดุลก่อน ช้าๆก่อนแล้วรอ อยู่ในสถานการณ์ของการรอ รอลงมือทำรอทำภารกิจ รอใช้ชีวิต รอการงานการเงินอะไรต่างๆ คุณสมดุลให้ได้ก่อน balance ให้ได้ก่อน ฝึกฝนเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องของจิตใจความรักปมกรรมอะไรต่างๆ ที่เปิดไพ่เมื่อสักครู่ต้นคลิปมาทั้งหมดนะคะ นั่นแหละทำตรงนั้นไปก่อนแล้วรอก่อน You make me want to do bad thing คุณทำให้ฉันต้องทำสิ่งที่เลวร้ายหรือไม่น่ารัก อ่านี่เป็นข้อความจากใคร เอออาจจะเป็นข้อความลอยๆจากใครมาก็ได้นะคะ ที่เขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละทำบางสิ่งบางอย่าง ก็จึงเกิดเหตุการณ์การกระทำที่ไม่ค่อยน่ารักเกิดขึ้น จึงต้องกลับมาสมดุลแยกออกมาทำพลังงานแยกกันมาตื่นรู้ หรือส่งคุณลงมาเผชิญทุกข์เพื่อตื่นรู้ Be more selfish มันเป็นแค่ความเห็นแก่ตัว มันเห็นแก่ตัวเป็นความเห็นแก่ตัวมากๆ เออ อะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่ต้องไม่ต้องยึดติดว่าตรงว่าใช่ว่าว่าใครนะคะ มันเป็นแค่คำศัพท์ เอาเป็นเป็น guideline keyword เท่านั้น Love is the answer แต่รักคือคำตอบ ถ้าคุณมีพลังงานความรักในตัวเองมากพอ คุณก็จะรักผู้อื่นเป็น รักคู่ครองของคุณเป็นนะคะ ถ้าคุณทำพลังงานกับ Twin Flame ข้างบนนะคะทำงานเดี่ยว คุณอาจจะมีคู่เป็น soulmate เป็นคนอื่นธรรมดาก็ได้ แต่ต้องเป็นคนที่ดึงดูดมาเหมาะสมกับชีวิตคุณภารกิจคุณ มันอาจจะดูเห็นแก่ตัว แต่คุณก็ต้องทำ คุณต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ I'm open to compromise อืมคุณต้องเปิดโอกาส เปิดใจ เปิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง I want you มีไพ่เปิดใจมาถึงตรงนี้แล้วก็ตอนต้นคลิปเลย คุณต้องเปิดใจ แสดงว่าคุณปิดหัวจิตหัวใจนั่นแหละ เปิดใจนะคะ จักรวาลต้องการคุณ ทีม Soul Family ครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณต้องการคุณ คุณต้องกล้าที่จะมีความสุข กล้าที่จะทำภารกิจ กล้าที่จะตื่นรู้นะคะ Your family won't like me อ่านี่เป็นคำศัพท์ทางโลกเนาะ เกี่ยวกับครอบครัวหรือคุณมีความสัมพันธ์ความรักมาส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักของครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีไม่ใช่ก็ข้ามไป Wrongful advice ไปปรึกษาใครที่ยังไม่ค่อยถูกต้องหรือเปล่าเอาวิชาคุณไสยเดรัจฉานวิชาอะไรเก่าๆไปหลงๆมาปรึกษาผิดตัวผิดคนหรือเปล่า ได้คำตอบที่มันผิดๆหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้าเริ่มต้นใหม่นะคะ passion ก็ดี การกระทำก็ดี การงานก็ดี เริ่มต้นใหม่อะไรที่มันพังๆไปเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ก็ได้ การตื่นรู้ก็ได้ สว่าง light ออกมาอีกแล้ว ความสว่างออกมาแล้ว คุณต้องมีความสว่างจากตัวเองให้ได้ ความรักจากตัวเองให้ได้ ตื่นรู้ให้ได้นะคะ ทีมพร้อมช่วยคุณอยู่ ครอบครัวทางจิตวิญญาณพร้อมช่วยคุณอยู่นะคะ คุณจะต้องกล้าที่จะตื่นรู้เปลี่ยนแปลง อืม ใส่ใจตัวเองบ้างนะคะ กลับมาสนใจตัวเองกลับมาดูตัวเองข้อใดข้อดีข้อเสียข้อแตกต่างอะไรต่างๆนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีงามเข้าไว้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น guideline สั้นๆ เนาะอะไรอีกอืมสนใจ manifest แต่สิ่งที่มันเป็นเป้าหมายเท่านั้นนะคะโอเค ประมาณนี้ค่ะ อุ้ยเซ็กออกมานั่นแหละ ก็ระวังเรื่องของความไม่พร้อม ราคะต่างๆ กามอารมณ์ต่างๆ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะทำด้วยความรักนะคะ ถ้าไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ ก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ อยู่กับ Higher Self อยู่กับจักรวาลไปก่อน รับพลังงานดีๆ จาก Twin Flame ต้นกำเนิดของเราไปก่อนนะคะ สร้างคุณค่าให้ตัวเอง ถนอมตัวเอง หวงแหนตัวเองให้คุณค่าตัวเองด้วยในทุกๆเรื่องนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ แล้วก็รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ